สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเก็บอ่าฟักทอง ไร่ข้าวตอกกันนะครับ ของ ของป้านะครับ เรากำลังทยอยเก็บครับมื้อนี้ เก็บฟักทองไร่ข้าวตอกครับ ลูกก็จะประมาณนี้แหละครับ ใส่ หนึ่งโลถึงสองโลแล้วก็ บ่ถึงหนึ่งโลก็มีครับ มีน้อยมีใหญ่คละกันไปครับ แปลงนี้เพิ่นลองปลูกปีแรกครับ ลายข้าวตอก เพิ่นกำลังทยอยเก็บครับ เก็บแล้วเราก็ดึง เถามันออกนำครับ เราสิปลูกข้าวโพดต่อ แปลงนี้เพิ่นจะปลูกข้าวโพดสับนำนะครับผม นี่ครับข้าวโพด ก็บ่รู้ว่าจะ เป็นผลดีหรือผลเสียต่อฟักทองจั่งใดนะครับผม ก็จะมีหนอนมาเจาะ ยอดข้าวโพด แหน่อยู่ครับผม แต่ก็สำหรับหน่วยฟักทองก็ ถือว่า สวยดีนะครับ ผิวก็สวยดีนะครับบ่ค่อยมีหนอนมาเลียครับผม เดี๋ยวจะพาย่างเบิ่งครับ เพิ่นกำลังเก็บเพิ่น กองไว้ท่ารถมาขน เอาครับผม หน่วยก็ ถือว่า สวยนะครับผม มื้อนี้ก็จะอากาศลมๆแหน่ครับผม คือสิบ่ร้อนแรงคักปานใด มื้อนี้ก็เป็นวันที่ ที่สองกุมภา สองห้าหกแปดครับ ใบฟักทองยังเขียวๆอยู่ครับผม แล้วปลูก ปลูกสองไร่ ใส่เมล็ดพันธุ์สองกระป๋องครับ เป็นพันธุ์ของ ลายข้าวตอกของเกียไตนะครับผม ลูกก็ประมาณนี้นะครับผม หน่วยเน่าก็มีแหน่ครับผมบ่แน่ใจว่าหนูเจาะหรือเกิดจากหยังนะครับ ขึ้นนวลพอดีครับ หน่วยที่ยังบ่ทันขึ้นนวล เต็มที่ก็มีคือกันครับผมก็ทยอยเก็บไปครับผม ปีนี้เพิ่นก็ปลูกปีแรกครับ บ่รู้ว่าจะได้ อั่น น้ำหนักจักตันนะครับ เลาปลูกสองกระป๋องครับ แต่ว่ามันก็แก่ แก่บ่พร้อมกันครับ เพราะว่าเพิ่น เพิ่นหยอดเมล็ดนะครับ หยอดเมล็ดแล้วมันใหญ่บ่ทันกัน มันก็มีตัวที่มันได้ผสมทีหลังหมู่ หน่วยมันก็บ่ทันได้ หน่วยก็ยังเขียวเขียวอยู่ครับ ติดเขียวอยู่นะครับผม มันจะบ่ได้เก็บพร้อมกัน ก็บ่รู้ว่าเลาปลูกสองกระป๋องมันจะ จะได้จักตันนะครับ นี่ครับหน่วย ก็ถือว่า อ่า หมากดกดีอยู่ครับผม อันนี้เพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นจะไว้ อ่า เถาหนึ่งสองลูกนะครับ เถาหนึ่งสองลูกนะครับ ต้นหนึ่งเพิ่นจะไว้ เพิ่นจะไว้สองเถาครับ อันนี้เพิ่นทดลองครับผม หน่วยก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่ครับผม ก็บ่ได้ใหญ่แรง แต่ว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ครับผม สำหรับมือใหม่นะครับผม มือใหม่เพิ่นทดลองนะครับ อ่าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผม ขาดตกบกพร่องประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยครับผมครับ สวัสดีครับ